จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
โอเคนี่ใช้หลังไม่ค่อยเอ็นเพราะว่าร้องไม่ได้ โอเค หนึ่งฮุกแรก5 6ว่าเอามือลง แล้วทำคนนี้ ท่าน กำลัง
เข้าสู่บริการรับ
ฝาก ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
ฝากหัวใจ
ก็ถูกแล้วนะ
ฝากหัวใจ
แล้วแอนยื่นไปข้างหน้าใจแบบ
ใจ
เอ้ยไม่เอาเลยเอาแบบเกาหลีอะ ใจแบบทำนะ
ใจ
นั่นแหละโอเค มันต้องมี
เสียวมาก
มันต้องมีความเสียวๆเล็กๆคนนี้ ไป
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
แล้วหน้าต้องแบบ เปลี่ยนมูดเลยนะอันนี้เป็นกวนแบบไทยๆอ่ะโอ้ยฟิง อารมณ์นั้นแล้วต้องยืดอกอ่ะ แล้ว slow motion ภาพนี้จะมีแดนเซอร์ช่วยทำภาพแดนเซอร์จะ วู้พี่ปอนบอกรัก
โอ้
นี้เอาท่าน5 6 7ไป ท่านเอามือแตะไว้ไหนอะตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ว่าไม่รู้แล้วแต่ครู
ชุดเป็นไงก็ไม่รู้อะ แตะตรงนี้ตามหลังต้องแตะ5 6 7ไป
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลืมร้อง
ลืมร้อง
ใจ ต่อไปจะเป็นฟรีแล้วไม่ต้องเต้น
อ๋อ
ลง
ทะเบียนฝากไว้
เริ่มดอกแดกแล้ว
ฟรีครู
พอฟรีแล้วจะดอกแดกแล้ว
ใช่ฟรี
มันจะดอกแดกมันจะกลายเป็นเด็ก เก็บไหล่อย่างนี้ไว้ก็ได้แต่ว่าไม่ต้องทำอยู่ที่เราจะแบบลงทะเบียนฝากไว้
ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
อันนี้ได้แต่อย่า อันนี้มันดูด็อกแดกดูเวทีที่บ้านไปนิดนึง โอเค ทำใหม่5 6 7ไปท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก เอ้ยอย่าเอานิ้วขูดิเอาตรงนิ้วสองนิ้วที่พับอะ ฝากหัวใจ เดิน
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
โอเค อ่ะเอาเข้าท่อนนี้จนถึง ท่อนเมื่อกี้5นี่นะ5 6 7ไป
ใช่ ไม่ใช่ เบอร์
เบอร์5 6 7ไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
เหลือ
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าอ๋อลืม
ติดอะไรอะ
ไม่รู้
แต่เธอนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เออเออเออ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ต้องให้รู้สึกพุ่งไปข้างหน้านะ วู้
แต่หลังอยู่ข้างหลังนะ
ไม่ต้อง เหมือนอกจะต้องแบบนำแขนนิดนึง หัวใจ
หัวใจ
เราทำท่านี้ได้ไหมโอ้โอ้โอ้ทำได้ปะ ถามเฉย
ได้ครับได้
ทำเล็กๆ มันจะเป็นท่อนแต่วันนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เออเออเออ แขนแบบว่า อ่อนแอมาก
แขนอ่อนมาก
1 2 3แล้วชิด
หนึ่งสองทำไงผม
เป้าแล้วเป้าแล้วเป้าแล้วชิด ท่าน ไม่เป็นไรอย่าทำเลย
โอเคครับผม
เอา แบบว่า ตื่นตื่น บอกว่า
บอกว่า
ชื่นชื่น ท่าน
ท่านกำลัง
เก็บแรงไว้ลอง
เก๋ผม
อ่ะกับเพลงนะ แค่ดู ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดน
หัวใจ อยากบอกแล้วกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน ไป
เก๊กฟอร์ม
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสักแบบว่าให้รอ
แข็งแรงแขน เตรียมตัวเลื่อย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เลื่อย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ไกลไกลกันหน่อย โอเคเดิน
ฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
พยายามเดินแบบมีจังหวะเต้นถ้าเดินตรงๆเฉยๆมันเหมือนเราร้องเพลงร็อกปกติ มันไม่ได้สนุก ข้อเพลงเนี้ยข้อดีของมันอย่างใหญ่หลวงคือมันเป็นเพลงที่ดังมากทุกคนรู้จักและเป็นเพลงที่คนทุกคนได้สนุกกับเพลงมาแล้วเท่ากับว่าเหมือนเพลงฮิตอะพอมันขึ้นนิดนึงคนก็แบบเฮ้ย ภาพ happy ของเขามันจะกลับมาโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งปูเรื่องใหม่อย่างเพลงที่ไม่ดังมากหรือเพลงช้ามันเป็นเพลงที่แบบคนยังสะกดจิตตัวเองอยู่พอเพลงพวกนี้มันแบบ <laughs> คนมันมีใจที่จะเต้นไปแล้วนิดนึงอะครับ
ครับ
มันแค่เราต้องมาทำต่อยอดอะมันคือเป็นผลดีนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราไม่จำเป็นต้องไปทุ่มดึงเขาเข้ามา 100% อะคือเขามาแล้วเขามีประสบการณ์ดีๆกับเพลงนั้นมาแล้ว หลายเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ข้อเสียของมันคือ เวลาเพลงมันดังมันก็มีคนเอาไปร้องไว้เยอะมากแล้ว
ครับ
จะเกิดอะไรครับข้อเปรียบเทียบครับ
นั่นแหละครับ <laughs> ทำให้ดีครับผม
<laughs> มันก็เกิดข้อเปรียบเทียบว่าเขาเคยเจอคนที่เล่นสนุก
ครับ
มามากแล้ว แล้วเขาก็จะแบบว่า เราจะทำได้เท่าเทียมกับคนที่เขาเคยทำหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเขาจะมี เปอร์เซ็นต์ในการรับรู้เพลงนี้มาเยอะแล้วแต่ถ้าเราทำได้เฮ้ยมากเขาอาจจะแบบเฮ้ยนี่คนนี้ไม่สนุกเลยแต่ถ้าคนนี้แบบ เฮ้ยได้นะอะไรเงี้ยมันก็จะไป ฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อใน character เชื่อในเพลงก่อน นะ
โอเคครับผม
มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเมื่อกี้อะทำท่าเมื่อกี้ใหม่3รอบจะไปค่าต่อไปละ
เกินไปลองดูก่อน ได้อะ
ต้องทิ้งสะโพก
สะโพกด้านนี้
ถ้าไม่ทิ้งมันก็ไป
ด้านนี้ด้านนี้ฮะ อ่ะแล้ว เอาใหม่สมมติปิดเพลงเพลงมันจะมี2 8พอเพลงมันเริ่มปุ๊บมันจะเปิดเลยตื่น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 หนูรีบเดินขึ้นมาเลยขึ้นมายืนเดินสวยๆนะเอาใหม่1 2 3 1 2 3 4เดิน5 6 7 8โพส1ใช่แล้วคือใช่อย่างนั้นแหละแต่ว่าให้หน้าตาแบบฉันจะมากินคนอะไรเงี้ยแบบ โกรธอะโมโหคือเศร้าแต่โมโหด้วยและทุกอย่าง พร้อมจะระเบิดโอเค ตือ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 5 6 7 8 1 2มองไปข้างหน้าไว้ แล้วพอมันจืดจืดจืดสักอย่างเดินขึ้นมาด้วยพร้อมร้องขึ้นมาถึง ในจอเลยอ่ะ
จืด
ไม่ต้องเท้าเอวแล้ว
จืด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 
เดินช้าๆ
จืดจืดจืด จืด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 
โอเคถอยหลังไปคราวนี้มือมันหายไป สมมตินี่นะถ้าครูเป็นครูเดินขึ้นมาปุ๊บเดินขึ้นมาโพสก่อน ดูก่อนว่าได้ไหมอาจจะเป็นอยู่ข้างหน้าจอเลยแต่ดูก่อนว่าภาพเป็นยังไง โพสอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้ว หนูค่อยๆเดินขึ้นจืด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 เหมือน ส่งไปข้างหน้า เอามาใหม่หนึ่งสอง
เดิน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 
ปึ๊บ
โพส จืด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 
ช้าๆเลยใช่
จืดจืดจืด จืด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 
แล้วพอลองปุ๊บเล็งไปข้างหน้าอย่างเดียว
เพราะว่ารัก
เป็นตัวหนูเลย
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปรียบจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกาย
โอเคหยุดห้ามอย่างนี้ <laughs> ทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายก็ยังอันนี้อยู่ได้ ลงได้หรือ
ทั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นหนึ่งความฝัน
เดินไปทางนี้เอ้ยอย่าเพิ่งใช่ใช่
ไม่ คิดว่าเธอ
เอ้ยขอโทษค่ะขอโทษทางนี้ไป บันไดฝั่งนี้
ไม่คิดว่าเธอ
เดินไปเลยอ่ะ
เปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี
มันยังไม่ถึงนะสมมติเดินไปเดินเรื่อยๆ
้ เป็นรางวัล โอ้ โอ้ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจ
ไปเลยต่อเรื่อยๆ
บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
มีอย่างนี้ได้นะได้หมดเลย
ไหม
เป็นตัวเองนะ ได้ยินไหม รักเธอมากใช่ปะ